ครับประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวนหลีกภัยบอกแบบนี้ บอกว่าได้มีการพูดคุยแล้วก็ได้ประสานงานไปยังศบคแล้ว โดยเฉพาะสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะครับบอกว่าสภาเนี่ยสามารถทำการประชุมได้ตลอดสมัยประชุม และผมขอเสริมนิดนึงสมัยประชุมณขณะนี้ครับคุณผู้ชมหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะยาวไปจนถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและแน่นอนเรื่องนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายคนก็บอกไม่สบายใจคุณชวนก็บอกแบบนี้นะครับในขณะที่มีการประชุมหากจะเสนอให้งดการประชุมก็พร้อมที่จะทำตามมตินะครับในขณะที่ประธานวิปรัฐบาลก็คือคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ก็ได้มีการสอบถามเรื่องของสถานการณ์การติดเชื้อภายในอาคารรัฐสภาด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องบอกว่าการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็มีคนเป็นห่วงเป็นใยนะครับคุณชวนในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการชี้แจงบอกว่าในขณะนี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ทำหนังสือขออนุญาตไปทางศบคแล้วในการประชุมเป็นไปโดยชอบและไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับนอกจากนี้ก็ได้มีการอนุมัติคำขอดังกล่าวไปตลอดทั้งสมัยประชุมนี้แล้วเช่นกันโดยเฉพาะได้มีการโทรศัพท์นะฮะไปสายตรงยังพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผอ.ศูนย์ปฏิบัติการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสปก.สบคนะครับ และในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมหากพูดถึงเรื่องของการกักตัวของสสในจังหวัดแต่ละคนนั้น ตนนะฮะในส่วนของคุณชวนหลีกภัยเนี่ยบอกว่าก็ได้เป็นห่วงในประเด็นนี้เช่นกันและได้สอบถามไปแล้วได้คำตอบว่าไม่มีปัญหานะครับแต่เพื่อความมั่นใจก็จะนำประเด็นหารือทั้งหมดเนี่ยไปแจ้งให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการอำนวยความสะดวกให้กับสสทุกคนเพื่อไม่ให้ไปเกิดเป็นอุปสรรคในการทำงานต่อไปนะครับ นอกจากนี้ก็ได้มีการพูดถึงการเพิ่มเติมการเลื่อนวาระการประชุมต่างๆการเลื่อนการประชุมที่เกิดขึ้นต่อเมื่อต้องเป็นมติร่วมกันของวิปสามฝ่ายนะครับซึ่งจะต้องประกอบไปด้วยวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านตัวแทนของคณะรัฐมนตรีมาพูดคุยกันและหากมีมติออกมาอย่างไรคุณชวนก็บอกว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตามนะครับแต่ว่าประเด็นนี้ที่ผ่านมาเนี่ยสภาก็ได้มีการตรวจเข้มข้นนะครับโดยเฉพาะผู้เดินทางเข้าออกอาคารรัฐสภามาโดยตลอดแม้อาจจะมีข้อบกพร่องไปบ้างบางประการแต่ก็สามารถเดินชุมเดินหน้าในการประชุมได้ต่อไปและสิ่งที่สำคัญนะครับต่อจากนี้คือการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยซึ่งตนได้เน้นย้ำให้ประชาชนรวมไปถึงสสได้ดำเนินการในประเด็นนี้มาโดยตลอดนะฮะไปฟังเสียงช่วงที่คุณชวนหลีกภัยได้มีการอธิบายความให้กับสสในห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้ได้รับฟังกันนะครับ
แต่ว่าข้อสังเกตที่ท่านสมาชิกกรุณาช่วยเป็นหูเป็นตานั้นก็จะให้ทางฝ่ายเลขาธิการเขาเคร่งครัดอีกทีหนึ่งถ้าเราสามารถทำได้ที่สมาชิกร่วมมือร้อยทั้งร้อยนะครับขณะนี้คือการสวมหน้ากาก อันนี้ผมขอเรียนด้วยความเคารพว่า เมื่อไปบรรยายณที่ใดผมก็พูดถึงสิ่งที่สมาชิกของเราให้ความร่วมมือเคร่งครัดในการควบคุมป้องกันการติดเชื้อโดยการสวมหน้ากาก ไม่มีข้อบกพร่องเลยครับเรามีร้อยทั้งร้อยผมสังเกตดูครับไม่มีใครอาจจะมีบ้างตรงนั่งใกล้ชิดกันซึ่งอันนี้ก็ไม่ถึงขั้นเป็นอันตรายมากถ้าหากว่าเราไม่ได้พูดคุยกันถึงขนาดถอดหน้ากากนะครับ
ฟังคำชี้แจงจากทางประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรในแนวทางที่จะเปิดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรกันไปแล้ว มาดูอีกความห่วงใยอีกเรื่องหนึ่งสำคัญไม่แพ้กันค่ะ ก็คือเรื่องของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทางคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ค่ะ ก็มีความเป็นห่วงเป็นใย เขาบอกว่าคณะกรรมาธิการหลายๆเรื่องที่พิจารณาร่างกฎหมาย รวมถึงคณะกรรมาธิการที่พิจารณางบประมาณปี หกห้า ด้วยเนี่ยงดการประชุมสัปดาห์นี้จะกระทบต่อกรอบเวลา หนึ่งร้อยห้า วันหรือไม่ และอาจจะทำให้เรื่องของการพิจารณาเนี่ยอาจจะมีความเร่งรีบ แล้วก็อาจจะขาดความรอบคอบไปสักนิดหรือเปล่า ก็เลยต้องการให้ทบทวนระเบียบข้อบังคับ เรื่องของการประชุมในรูปแบบออนไลน์ โดยเฉพาะในคณะกรรมาธิการที่พิจารณากฎหมายค่ะ จะได้ไม่ติดขัดในการทำงานในด้านนิติบัญญัตินะคะซึ่งทางประธานวิปรัฐบาลค่ะ คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ก็ชี้แจงถึงเรื่องนี้ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการงดประชุมเนี่ยก็รับทราบแล้วค่ะ ได้พูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมาธิการถึงแนวทางการประชุม ก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพบผู้ติดโควิดในอาคารรัฐสภา ก็เลยมองว่ายังไม่แน่ใจว่าทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อภายในอาคารรัฐสภาเอาไว้ยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องของการคัดกรองเนี่ยเข้มงวดพอหรือไม่ สุดท้ายแล้วเนี่ยทางคณะกรรมาธิการก็จะต้องพิจารณากรอบระยะเวลาดังกล่าว ก็คาดว่าน่าจะประชุมกันต่อเนื่องในทุกวัน ไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องการทราบสถานการณ์ภายในอาคารรัฐสภาถึงผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
อ๋อ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางประธานสภาผู้แทนราษฎรเขาก็ชี้แจงว่าบุคลากรของรัฐสภาที่ตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า เนี่ยรายงานทุกครั้งเลยค่ะสำหรับเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็คัดกรองตามมาตรการของกรมควบคุมโรค ถ้าพบว่าติดเชื้อก็ต้องเข้ารับการรักษา แล้วก็ไม่อนุญาตให้เดินทางเข้ามาในอาคารรัฐสภานะคะ ก่อนที่ที่ประชุมเนี่ยเขาจะพิจารณากันถึงร่างพระราชบัญญัติวัตถุอันตราย ฉบับที่พศ ซึ่งทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเสร็จแล้วล่ะค่ะ ซึ่งก็พิจารณาต่อจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา มาตรา หก ไม่มีการแก้ไข แต่มีกรรมาธิการสงวนความเห็นนะคะ ก็เลยลงมติในมาตราดังกล่าวกันต่อ ซึ่งทางประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ขอนับองค์ประชุมเพื่อลงมติพักการประชุม สิบห้า นาทีเพื่อให้สสเนี่ยทยอยเข้าห้องประชุม ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็นับองค์ประชุมอีกครั้งหนึ่ง แต่พบว่ามีผู้เข้าประชุม สองร้อยหก คน แต่องค์ประชุมเนี่ยต้องมี สองร้อยสี่สิบสอง คน ก็เท่ากับว่าไม่ครบองค์